ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios เลขไมล์ 90,000 นะครับเป็นรถหน่วยงาน 1.5 ตัว Entry รถปี 2021 นะครับเป็น Vios นะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าได้เครื่อง 1.5 แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ 369,000 นะครับย้ำอีกทีว่าเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 90,000 แถมได้รถปี 2021 ด้วยนะครับรถปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับกับป้ายทะเบียน 2 ขอไข่ชอช้าง 2874 นะครับโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา ถ้าพบนะครับผมรับซื้อคือ 100% แน่นอน นะครับโดยรวมคันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานนะครับมีการเข้าศูนย์ทุกระยะหมดกังวลเรื่องน้ำมันของเหลวขาดแล้วก็ข้อดีของช่องนี้คือแถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับฟรี 1 ปีซ่อมศูนย์โตโยต้าด้วย 1 ปีหรือ 20,000 โลนะครับใครไม่ดูคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดแน่นอนด้านในสวยๆพี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชั่นผมว่ากำลังพอดีเลยแหละหารถใช้งานนะครับเครื่องยนต์กำลังพอดีไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปขับทางไกลได้สะดวกผมแนะนำคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Vios นะครับตัว Gen 3 หรือตัว Minor Change นะครับที่อยู่ใน รุ่นที่เป็นรุ่นในส่วนของ Entry Mid High แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Entry นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับสำหรับคันนี้ก็รถปี 2021 เลขไมล์ 90,000 เท่านั้นนะครับราคา 369,000 นะครับสำหรับคนอยากเอาไปต่อยอดนะผมแนะนำรุ่นนี้เลยพี่นะครับในส่วนของเบ้าไฟ Daytime นะครับเขามีมาให้ใครอยากไปต่อยอดไป ใช้ไปเปลี่ยนในส่วนของที่เป็นประดับยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่แพงนะครับคู่หนึ่งอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทสำหรับตัว Daytime นะครับคู่หนึ่งเป็น LED ด้วยนะครับรวมค่าติดตั้งรวมอะไรด้วยก็อยู่ประมาณหลักพัน นะครับกับป้ายทะเบียน 2874 แคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้ เนาะไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าสวย1คันนะครับต้องไวๆกันหน่อยเนาะเลขไมล์ 90,000 รถปี 21 ด้วยนะครับต้องไวๆกันหน่อยสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับผ่อนถูกนะครับผ่อนถูกขับรถไปตลาดขับไปโรงเรียนส่งลูกไปโรงเรียนส่งแฟนไปทำงานขับไปทำบุญต่างจังหวัดนะครับสบายแน่นอน นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะความเดิมของเขานะครับคันนี้ก็ได้ในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะครับสีที่ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บกันชนนะครับตัวรถไม่มีอ้าแน่นอนนะโคมไฟด้านหน้านะครับรอยหินกระเด็นแทบไม่มีสันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆไม่มีการชนหนักมาสีเดิมพื้นฐานนะครับที่ดูแลรักษาง่ายคือสีบรอนซ์เงินนี้เลยนะครับและไม่ตกยุคตกสมัยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆนะครับตัวนี้ก็ตัวโคมไฟรอยหินกระเด็นไม่มีเลยนะสวยใสมากพี่ นะครับนี่เลยเก็บระหว่างกันชนไม่มีอ้านะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นก็ตรงตามรุ่นนะครับก็ได้เป็นในส่วนของตัวล้อกระทะแต่ในส่วนของตัว Entry ที่เป็นล้อแม็กผมก็มีให้เหมือนกัน นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของแต่ละหน่วยงานเนาะว่าหน่วยงานเขาจะเอา option จากป้ายแดงมาอะไรยังไงนะครับตัวนี้ก็เป็นขอบ 15 นะครับแต่ใครอยากเอาไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเปลี่ยนอะไรก็เอาตัวนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ในส่วนของคันนี้ข้อดีคือมันได้ปีนะครับแล้วก็ได้เลขไมล์เนาะ ตัวนี้เป็นยาง Firestone นะครับปี 2023 ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมโดยรวมถือว่าโอเค นะครับกันศาสตร์ไม่มีให้เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับไม่ต้องห่วงนะเรื่องของแถมนะครับผมรถแรกแจกแถมให้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสันเหลี่ยมอันนี้คือฝั่งซ้ายนะ ฝั่งซ้ายพี่ดูก่อนนี่ครับรอยลักยิ้มไม่มีเลย นะครับสภาพหลังคาด้านบนก็ถือว่าสวย ครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะหารถไปใช้งานนะครับดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนขับรถใหญ่ปลอดภัยด้วย นะครับและที่สำคัญในส่วนของด้านหลังนะครับตรงฝาท้ายโคมไฟอะไรต่างๆนะโลโก้นะครับคำว่า Vios นะครับอยู่ในสภาพดีตำแหน่งดีนะเดิมรอบคันนะครับไฟทับทิมด้านล่างก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เก็บระหว่างกันชน นี่ครับ สวยมาก นี่เลย คุ้มๆนะครับรถคัดเกรดนะรถเดิมรอบคันนะครับใครคิดว่าจะซื้อรถมือสองสภาพดีๆหน่อยนะครับเลือกเต็นท์ดีๆหน่อยเหมือนกับเต็นท์ผมนะครับก็รถที่นี่ซื้อไปไม่ต้องลุ้นว่าเอาไปซ่อมครับเอาไปใช้งานยาวๆนะครับเอาไปใช้งานได้ประมาณ10 กว่าปีเลยนะลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้าเก่าเยอะมากนะครับที่กลับมาซื้อคันที่2คันที่3นะครับเพราะว่าเขามั่นใจในตัวเพชรยนต์มาก นะครับหรือใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับดูช่องผมแล้วก็ฝากกดติดตามมาได้นะครับหรือให้ผมปรับปรุงแนะนำอะไรนะครับก็ลองโทรมาปรึกษาได้นะครับเรื่องความชัดเจนเนี่ยผมชัดเจนที่สุดแล้วในส่วนของสันเหลี่ยมนะครับฝั่งขวาก็ถือว่าสวยทั้งสองฝั่งนะสีเดิมรอบคันนะครับตัวกรอบล้ออยู่ในสภาพดีรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวฝาท้ายด้านหลังกันดีกว่า นะครับในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับ นี่เลยนะกว้างขวางพี่ นะครับผมบอกเลยว่ากว้างกระเป๋า big size นะครับกระเป๋าเดินทาง4ใบนะพื้นที่เหลือๆนะครับกว้าง นะครับแล้วก็ด้านล่างนะตรงนี้นะ นี่ครับล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงชุดตอดล้อนะครับมีให้ครบ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เมื่อวานก็ร้อนวันนี้ก็หนาววันนี้ฝนตกอีกนะวันก่อนก็ฝนตกนะแดดออกโอ้โหนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ไข้หวัดใหญ่กำลังแพร่ระบาดนะไวรัส AB นะครับกำลังแพร่ระบาด ก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับมาในส่วนของตัวขายึดนะครับร่องการใช้งานมีเห็นได้ชัดนะครับนี่เลยนะครับหัวน็อตนี้ไม่ต้องพูดถึงครับพี่สวยกลิก นะครับกลิกแบบนี้เลยแล้วรอยประแจแตะไม่มีนะประแจแตะ นะครับนี่ครับรถคัดเกรดนะสีเดิมรอบคัน นะครับหัวน็อตนี้ถือว่าสวย นะถือว่าโอเค นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่านี่ครับ ตัวพับเหล็กด้านข้างนะครับถือว่าแจ่มๆนี่ครับ โอ้โหนะ ใครดูรถไม่เป็นนะครับมาหาผมได้เดี๋ยวผมสอนวิธีดูรถด้วย นะครับหรือใครอยากดูรถคันอื่นนะครับที่ไม่ใช่คันนี้ walk in เข้ามาหาผมได้นะครับผมอยู่มีนบุรีเสรีไทย68แยก1นะครับ ใครอยู่แถวละแวกนี้นะแถวปริมณฑลหรือแถวจังหวัดใกล้เคียง มาที่นี่จบแน่นอนนะเพราะว่าอะไรครับผมมีไฟแนนซ์มากกว่า10สถาบันแล้วก็มีรถให้เลือกมากกว่า500คันนะครับมาเลือกมาจิ้มเอาแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์ไปหลักไม่ได้ผมก็จะพาไปลิสซิ่งนะครับมาที่นี่จบได้รถใช้แน่นอนนะครับด้านในกว้างขวางใครบอกเขาเล็กไม่เล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้า นะครับตัวเบาะนี้เราทำการซักแล้วเรียบร้อยนะทำการสปาแบบ 100% นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน นี่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านในนะสะอาดสะอ้าน นี่ครับรถกลิ่นหอม นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะแดชบอร์ดตรงประตูสวยๆ แบบนี้ขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน มานะครับขออนุญาตสตาร์ทรถเนาะ โอเคนะ นี่ครับ ตัวนี้เลขไมล์ก็แสดงอยู่ที่ 96,513 นะเลขไมล์หลักหมื่นพี่รถปี 2021 ด้วย นะครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD DVD นะครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ USB ได้ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Air เป็นระบบแบบ manual นะกันนะผมเราชอบเรียก manual นะระบบแอร์เย็นมาก นะครับนี่ครับปรับแบบนี้ได้ ปรับแบบนี้บอกเลยว่าโคตรหนาว <laughs> นะครับแอร์นี่หนาวมาก นะครับตัวเกียร์เป็นแบบ CVT นะขั้นบันไดแบบนี้ นะครับนะก็ถือว่าสวยนะ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนพี่ นี่เลย นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์รหัสเดียวกันกับ Altis เลยนะพี่เป็นเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนนะครับหรือ All VVT-i นะครับ4สูบ16 วาล์วแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าเครื่อง 1.5 เล็กกว่า Altis แค่ 0.1 นะ Altis 1.6 นะครับคันนี้ 1.5 โอ้โห108แรงม้าแรงม้าข้ามร้อยยังไงก็อัตราการเร่งดีแน่นอน นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรอยน้ำมันเยิ้มนะการเดินเครื่องอะไรปกติหมด นี่ครับ นะสีเดิมรอบคัน นี่ครับแบตเตอรี่เกิน 2 ปีเปลี่ยนทิ้งทันทีนะครับค่า CCA ไม่ได้เปลี่ยนทิ้งทันที นี่เลยนะโอ้โหพี่สวยๆนะ นี่ครับฝากระโปรงร่องการใช้งานมีนะเดิมรอบคันแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดแน่นอน นะครับเรื่อง warranty ผมมี warranty ให้แน่นอนนะครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งระบบไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่นะครับเรามีการรับประกันให้บริการหลังการขายเรามีให้นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะเรามีให้นะครับเพราะว่าเราเป็นเต็นท์ใหญ่ขนาดนี้แล้วเราต้องมีให้แน่นอน นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย นะครับโดยรวมถือว่าโอเคหัวน็อตนี้ไม่ต้องพูดถึงพี่ สวยอยู่แล้ว ต้องไวๆกันหน่อยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาดรถใหม่เซอร์แบบนี้เนาะวันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ